ผสมน้ำตาลกับ น้ำ ให้ได้ปริมาณที่ต้องการ starter ที่เราเตรียมจะทำยีสต์ starter สำหรับการหมัก ผสมน้ำตาลให้ละลาย วัด Brix
อ่า
ไม่เห็น ได้กี่ Brix เนาะได้ตรงไหมเนาะ
ปรับโฟกัส
นี่คือลูกแป้งที่เราจะใช้ทำ ลูกแป้ง นี่คือน้ำอ้อยที่จะทดลองหมัก นี่คือน้ำต้อยที่พร้อมจะผ่าน้ำ
เราจะไม่ดูสีฟ้าเราจะดูเส้น
ตอนนี้ก็ผสมลูกแป้งกับ ข้าวเหนียว เพื่อทำ น้ำต้อย
กี่วันอาจารย์ถึง
ต้อยครับ
3 วัน
3 วันออกน้ำต้อย
ตอนนี้ จะเป็นการเขี่ยเชื้อลงใน starter โอ้
มันปัก
นิดนึง
โอเคครับ ต้องเอาแต่ตรงนี้ก็ได้ครับ แค่ตรง
ลงไป เรียบร้อย ลน วุ้นเอียงก็ทำนะครับวุ้นเอียงสแลน วุ้นเอียงก็ทำ
หนึ่งสองสามสี่
โอ้กินอีกแล้ว
ได้ไหมครับได้
มือหนักเนี่ย
หมุนจาน
หมุนไป
แล้วก็ลากจากเส้นเดิม
นี่นะครับ
ถนัดซ้ายถนัดขวาเนี่ย ไปอีกครึ่งหนึ่งนั่น
ได้แค่สาม